หมิ่นหม้อนะครับนี่มันคือหมิ่นหม้อครับผมขยับแล้วขยับแล้วโอ้โหเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วหนักเลยไหมโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับปู่เล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่โอ้โหมีขนมมาแจกทีมงานครับผมนี่โอ้โหนี่ครับผมไม่รู้คืออะไรนะครับนี่โอ้โหเอาถือไว้เซียนว่าโอ้โหเกมนี้มีชื่อว่าดึงผิดชีวิตหน้าดำครับผมนี่มาลองกันเลยนะเอาต้นกล้าชอบห่อไหน
ห่อนี้ห่อนี้
โอ้นี่ครับ
ห่อ
มีแต่ขนมเยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับถ้าใครจับผิดก็คือแบบว่าจะโดนหมิ่นหม้อนะครับนี่หมิ่นหม้อป้ายหน้าครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวลองกันเลย ใครจับก่อน น้องต้นกล้านะครับอ่ะจับเลยชอบเส้นไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าโอ้โห ใครคิวต่อไปจะจับน้องวีระ วีระให้วีระป้ายก่อนดูชัดๆเลยครับ เอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ <laughs> เอาน้องต้นกล้าโดนแล้วครับผมดูหน้าโอ้โหไหนโชว์ดิโอ้โหนิดเดียว ต่อไปน้องวีระ ลองเลย น้องต้นกล้าเตรียมไว้เลยเฮ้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 ยน้องวีระก็ไม่ได้ครับผมน้องวีระ เป็นไง ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs>
ไหนดูหน่อย
ดูหน่อย ดำใครต่อไปน้องเติ้ล เดี๋ยวพี่นะพี่เตรียมไว้เลยนะถ้าไม่ได้ เตรียมไว้เลยนี่ครับผม เอ้ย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 มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ เฮ้ยเป็นไง ดูหน้าดิครับ มาทีนี้พี่นะพี่เป็นคนทำพี่ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรเส้นใหญ่ๆนี่เส้นใหญ่ๆครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยโอ้ขนาดยังไม่นี่ยังดำแล้วนิดนึงนี่โอ้โห น่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเป็นพยานนะครับนี่ <laughs> พี่บอกแล้วต้องเส้นใหญ่ๆนะ นี่ครับผมได้แล้ว รอดนะครั้งนี้พี่รอดนะต่อไปเฮ้ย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 ไม่ได้นะเนี่ยโดนครับโดนเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ถ่ายคิ้วถ่ายคิ้วถ่ายคิ้ว ถ่ายคิ้ว ไหนดูดิ <laughs> โชว์กล้องหน่อย <laughs> โอ้ พี่บอกว่าเส้นใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆมันมี เอาเลยเอาเลย ค่อยๆทำค่อยๆทำ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
ไม่ได้
เจอแล้ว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 เตรียมแล้ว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  โอ้โห เป็นไงครับผม จับดีๆจับดีๆ <laughs> จัดการเหมือนเดิมค่อยๆทานะอย่าทาเยอะค่อยๆทาค่อยๆทา พอ ไหนๆโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้โห
โอ้จับยังไงไม่ได้นี่โอ้โหเหลือตั้งเยอะครับผม
ดู ดู
นิดเดียวนิดเดียวอย่าทำเยอะอย่าทำเยอะนิดเดียว โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เตรียมเลยครับเตรียมเลยครับ
จับผิดชีวิตหน้าดำนะครับนี่ จับผิดโดนป้ายหน้าดำครับผมนี่เกมนี้ มาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนน้องเติ้ลไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหขนมเหลืออย่างเยอะเลย
ถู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 รอบถูรอบ
เอานะต่อไปใครพี่นะน้องต้นกล้าว่าพี่จะได้ไหมครั้งนี้
ไม่ได้ครับ
ได้ดูดูดูนี่พี่เห็นไปแล้วเส้นนี้นี่เส้นใหญ่ๆนะ
เอาเลย
พี่แนะนำนะ
เอาเลย
ดูครับผม
เอาเลย
นี่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
เอาเลย
ขยับแล้วขยับแล้วโอ้โหเตรียมแล้ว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 
เตรียมตายดิ
อ่ะ
จังบ้านนี้
ดูครับผม โอ้โห
อ่ะ
ดำขนาดนี้เลยเหรอมาน้องต้นกล้าได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหเหมือนเดิมครับผม นิดเดียวนะนิดเอาหนวดหน่อยเอาหนวด จมูกจมูกแล้วจมูก โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้
อ้าวเลย
เตรียมไว้เลยน้องต้นกล้าเตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลย ดูครับผมเดี๋ยวให้ดูนี้หน่อย นี่ครับโอ้โหเกลี้ยงแล้วผมนี่ หมิ่นหม้อนะครับนี่หมิ่นหม้อ ลองหน่อยขนมเหลือตั้งเยอะนี่ไม่พากันหยิบขนมแล้วเนี่ย
เอาดิ
เอาหยิบทีละสองเลยเอาให้หยิบทีละสองเลยสองครั้งนะไม่ใช่ครั้งเดียวสองเส้นสองครั้ง เฮ้ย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 โอ้โห ของไอ้ต้นกล้าชอบเลยนะเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ อ่ะนี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ครับผมปลาหมึกนะน้องต้นกล้าชอบแล้วเนี่ย ครั้งแรกไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องได้แหละพี่ว่า โอ้โหเหลือตั้งเยอะไม่ได้นะเนี่ย มาเหลือใครยังไม่ได้
ผมกับพี่เติ้ล
น้องต้นกล้ากับน้องเติ้ลนะครับนี่ เดี๋ยว โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยเร็วขยับโชว์กล้องหน่อย ขนาดเป็นคนทำนะครับนี่ยังโดนเละเลยครับนี่
ไม่
ครั้งแรกผ่านครับผมดูครั้งที่สองนะขยับแล้วขยับแล้วเฮ้ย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 นิ่งกิ๊บครับผมโอ้โหโดนอีกแล้ว เอาละ ดูครับผม แบบใครทีนี้ น้องวิละเอ้ยน้องไอ้ต้นกล้านะครับผมนี่เลือกเลยสองครั้งนะให้หยิบสองครั้งเฮ้ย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 ไม่ได้ครับผมเส้นนี้ลองใหม่ลองใหม่เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมไม่ได้ครับผมโดนเหมือนเดิม โชว์กล้อง อย่าทาเยอะอย่าทาเยอะโอ้โห เฮ้ยมันจับยังไงวะไม่โดนโอ้โห มันเหลือตั้งเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆครับผมขนมนี่
เออมึงทำอะไรกับกูไหมเดี๋ยว
เอาอย่าป้ายเยอะนะป้ายนิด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  หลับตาไว้เวลาป้ายเดี๋ยวหลับตาไว้ ไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย <laughs> สภาพใครทีนี้น้องเติ้ล น้องเติ้ลนะทีเนี้ยเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เฮ้ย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 เป็นพยานนะเป็นพยานนะน้องเติ้ลได้แล้วนะห่อหนึ่งนะ
เลือกต่อยคนเดียวอ่ะ
Okay.
มาทีนี้ตาพี่ครับผมนี่เหลือประมาณ5ห่อครับผมเหลือ5ห่อ
อี
เดี๋ยวลองนะเดี๋ยวดูนะโอ้โหเส้นนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่โอ้พลาดเลยอ่ะ
ได้ทา
โดนเลย นี่ครับผมเต็มเต็มเลยโอ้โห หน้าแบบหล่อๆของผมนี่ไปหมดแล้วเนี่ย2 ครั้งเอาพี่ให้3 ครั้งเลยเอา3 ครั้งหนึ่ง จับไปเลย2อ่ะ อีก3โอ้ หลับตาไว้ โชว์กล้องหน่อย ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยโอ้โห สภาพดูไม่ได้ครับผมแต่ละคน ใครทีนี้เอาเตรียมรอไว้เลยเตรียมรอไว้เลยแก้แค้นเลยแก้แค้นเลย แก้แค้นเลยแก้แค้นเลย หลับตานะหลับตานะอ่ะลองดูครับผมน้องวีระพี่ให้จับ3เลยเฮ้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 ยใช่ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห ออกไปแล้ว อ่ะจับอีก
จับอีกเดี๋ยวมึงได้เจอสองครั้งแล้วนะ
อีก 2ครั้ง ใกล้หมดแล้วผมใกล้หมดแล้ว ถ้าได้ขนมคือรอดแล้วโอเคนะไม่โดนนะ
เอาเหรอ
<laughs> ทีน้องเติ้ลทีเนี้ยดึงผิดชีวิตหน้าดำนะครับนี่เกมนี้ <laughs> พี่บอกนะมันจะอยู่ประมาณขอบๆหรือกลางๆนี่แหละเอานะทีนี้หนักๆเลยทีนี้นี่เดี๋ยวมาดูเลย นี่ หนักๆเลยทีนี้อ่ะ หนักๆเลยนะทีนี้ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
แดง
โอ้สภาพพี่ก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวกูป้ายหน่อยๆกูป้ายมือเดียว
เอานะของพี่ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยว2ห่อ3ห่อแล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครั้งเดียวเลยใช่ไหมไม่ได้เลือกเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเป็นพยานนะนี่
Okay.
นี่ครับผม นี่ โอ้โหอร่อยอร่อยเลยพี่ดึงมั่วๆอย่างเงี้ยพี่ได้2 3โดนตามระเบียบนะ <laughs> น้องต้นกล้ายังไม่ได้สักห่อใช่ไหมโอ้โห น่าสงสารครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยนะ <laughs> พอแล้วอย่าพอแล้วอย่าไปทำเยอะอย่าไปทำเยอะ เดี๋ยวโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้า โชว์หน้า พอแล้วอย่าไปทำเยอะอย่าไปทำเยอะอย่าไปทำ เอาเตรียมไว้เตรียมไว้ แก้แค้นแก้แค้นเตรียมไว้เนี่ยน้องวีระเตรียมไว้3น้องต้นกล้าเตรียมตัวเลยหลับตาหลับตา
สองมือแน่นอนกู
ค่อยๆค่อยๆหลับตา พอแล้ว โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย เอาแบบหนักๆเลยนะทีเนี้ยนะ เอ้ยใช่เว้ยใช่เว้ยโอ้รอดเว้ยรอดเว้ย3ครับผมไม่ได้โอ้โหตามระเบียบตามระเบียบเดี๋ยวให้พี่โดนก่อน คอยดูนะครับ
แต่ยังพูดได้เลย เดี๋ยวละ
หนักเลยไหมหนักเลยไหมโอ้โห สภาพน้องต้นกล้าเห็นไหมเมื่อกี้นี่ อยู่ขอบๆนะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเฮ้ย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 นี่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  เฮ้ย <laughs> เห็นไหมได้แล้วอีกเส้นหนึ่ง เฮ้ยเอาไป2 ชิ้นเลยเหรอโอ้โห นี่ก็ผมจบไปแล้วโอ้โห
แต่แบงค์ที่ก็จะได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์ขนมหน่อยหลังจากที่เล่นเกมจับผิดชีวิตหน้าดำนะครับเนี่ย โอ้โห มากินเลยโชว์ขนมหน่อยแล้วน้องๆนี่ครับผมโอ้โหหลังจากที่เล่นเกมมานะครับนี่กินขนมอย่างอร่อยเลยเดี๋ยว เสียนว่าเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ก็คือแบบว่าเดี๋ยว น้องเติ้ลจะฝากอะไรถึง FC หน่อยนะอะไรนะน้องเติ้ล
ไม่อยากร่วงเหมือนมะม่วงอย่าใส่เสื้อม่วงเหมือนเซียนว่าว
FC รู้นะครับถ้าไม่อยากร่วงเหมือนมะม่วงอย่าใส่เสื้อม่วงเหมือนเซียนว่าวครับผมนี่เซียนว่าวครับผมเสื้อม่วงครับผมนี่ <laughs> นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆกับปูเล็กทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจให้คอมเมนต์นะผมกับช่องเพชรsogoodแล้วเจอกันใหม่ โชว์หน้าหน่อยเร็วโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยเร็ว โอ้โห